สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะแล้วก็มาราศีธนูกันนะคะราศีธาตุไฟไฟแห่งการต่อสู้ในเรื่องของการเรียนการศึกษาไฟบัณฑิตเนี่ยนะคะเจ้าชะตาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่งดงามนะคะเป็นสามโยกหน้าแก่ลัคนาและกุมกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยชีวิตก็จะพบกับสิ่งดีๆและก็มีความสุขไม่ว่าจะเรื่องของธรรมะนะคะไม่ว่าจะเรื่องของความสุขภายในบ้านหรือการบริหารตนเองแล้วก็หลังจากวันที่8เมษายนนี้ก็จะไปสถิตในเรือนราศีมีนในเรือนพันธุจะมีวาสนาในเรื่องบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าดาวการเงินของเจ้าชะตาหรือดาวที่อยู่ข้างหน้าเจ้าชะตาเนี่ยก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะการเงินการทองหนักแน่นมั่นคงแต่มีการใช้จ่ายสูงเพราะว่ามีดาวพระอังคารเนี่ยมากุมอยู่ด้วยดาวพระอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยวินาศมากุมเลยนะคะ แต่ก็ใช้ไม่หมดแม้ว่าจะมีการใช้จ่ายสูงหรือมีการใช้จ่ายในเรื่องการซื้อทรัพย์สินก็ได้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินที่เป็นสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์แต่การเงินเนี่ยหลั่งไหลมานะทำมาหาได้ดีนะเพราะว่าดาวคู่อสิทธิธาตุน้ำเนี่ยมาเลยทั้งจากบนฟ้า นะทั้งจากในพื้นปฐพีเนี่ยหลั่งไหลมาสู่เจ้าชะตาหรือเป็นการเริ่มต้นในการสร้างเนื้อสร้างตัวที่จะหนักแน่นมั่นคงไม่ว่าจะเรื่องของทรัพย์สินหรือการเงินหรือธุรกิจธุรกรรมที่นำพาเราไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยได้นี่เป็นโอกาสทองของเจ้าชะตาทีเดียวราศีธนูเนี่ยเป็นนักต่อสู้เป็นนักแสวงหายังมีเป้าหมายถึงเวลาแล้วนะคะที่จะประสบความสำเร็จเพราะดาวเจ้าชะตาก็เดินนะจากที่กุมลัคนาเดินมาที่เรือนการเงินตอนนี้เดินมาที่เรือนสัตว์ชาและเดี๋ยวหลังจากวันที่8เมษายนก็ ไปสถิตที่ราศีมีนได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและยังได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์อีกนะคะอะไรจะดีป่านนั้นนะถือเป็นราศีที่โชคดีที่สุดเลยนะคะในปี 2565 นี้นะคะส่วนดาวพระราหูเนี่ยได้ตำแหน่งราหูขันธพลนะคะพระราหูเป็น6จะได้ลาภอย่าคิดบาปผิดใจเขานะเราต้องคิดดีมีคุณธรรมอยู่แล้วเพราะเราได้ดาวพระฤหัสบดีงามนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ในเรือนอริแต่ก็ส่งผลในทางที่ดีให้และพระราหูเนี่ยสถิตที่ราศีพฤษภเนี่ย ราหูเจ้าเข้าพฤษภภพราศีที่วิถีกฎเกณฑ์เพ็ญทไง เสียหายยากหากจำนันรำพันไปก็ขัดใจเจ้าตำราว่านอกลู่นะคะก็อยู่ในตำแหน่งที่ให้ความช่วยเหลือแก่เจ้าชะตาและไปจากเรือนสัจชะด้วยดาวชุดตรีเทพเนี่ยให้คุณแก่เจ้าชะตาอย่างเต็มที่เลยนะคะดาวพฤหัสบดีเนี่ย นอกจากจะเป็น3เนี่ยถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภาแล้วเนี่ยกุมกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการงานเงินดีงานดีนะคะศัตรูจะกลายเป็นมิตรอย่างนี้เลยนะคะต่อสู้แล้วประสบความสำเร็จ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์กุมกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะมีวาสนาในเรื่องการพบเพื่อนฝูงญาติพี่น้องให้คุณกับเจ้าชะตาการเดินทางระยะใกล้ๆที่ก่อเกิดสิ่งดีๆกับเจ้าชะตาดาวพฤหัสบดีเป็น3ถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ราภาเรียกว่าบุญเก่าก็มาถึงเจ้าชะตาแล้วนะคะและก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์แล้วก็กุมกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวในเรือนสุภาเจ้าชะตาเนี่ยเป็นนักแสวงหานะจะแสวงหาได้ความสุขที่แท้จริงของชีวิตทีเดียวนะคะสมกับความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะทำนะไม่ว่าจะเป็นการเรียนการศึกษาการปฏิบัติธรรมยังได้เลยนะหรือว่าที่ป่วยที่ไข้ก็จะมีโอกาสหายหรือเจอยาดีหมอดีนะคะ เรื่องของการงานเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยกำลังเดินเซอร์เลยนะคะ10 กุมภาพันธ์เดินขึ้นไปเลยนะคะไปอยู่กับดาวคู่สมโพธิและคู่อสีติธาตุด้วยนะคะแต่ก็ระวังมีปัญหาในเรื่องการเงินหรือมีการใช้จ่ายสูงเพราะว่ามีดาวพระอังคารอยู่ด้วยนะคะหรือมีเรื่องมีราวก็ระวังนะการขึ้นลงขึ้นศาลการติดต่อสื่อสารการว่าความเนี่ยต้องระมัดระวังหน่อยนะแต่ก็ท่านก็เดินเร็วหรอกเดี๋ยวพอวันที่2มีนาคมท่านก็เดินขึ้นแล้วนะคะเดินขึ้นมาที่เรือนสัจฉะแล้ว แล้วก็วันที่18มีนาก็ขึ้นมาที่เรือนพันธุแล้วนะคะก็อยู่ในตำแหน่งที่เทวีโชคแล้วก็ขึ้นไปที่เรือนพันธุก็เป็นสถิตในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีนะคะเพราะฉะนั้นวาสนาของเจ้าชะตาเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมเนี่ยอยู่ในช่วงจังหวะที่งานดีเงินดีนะคะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำไม่ว่าจะเป็นการเรียนการศึกษาหรือการทำงานก็แล้วแต่ได้ยศได้ขั้นได้บังได้ตำแหน่งเลยนะคะที่ป่วยที่ไข้ก็จะได้พบยาดีหมอดีถือว่าเป็นราศีที่ดีมากเลยใน12ราศีนี้อันดับหนึ่งเลยนะคะในปี 2565 นี้นะคะค่ะก็ขอให้ชาวราศีธนูและทุกท่านโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ